ก็ สี่โมงเย็นนะครับ จะลองออกไปหา ตีกระสูบอยู่ครับ จะขึ้นฝูงช่วงประมาณสี่ สี่โมงเย็นขึ้นไปครับ สี่ถึงหกโมง เดี๋ยวลองไปดูครับวันนี้จะ มีตัวหรือเปล่า เอา ไอ้ทิศ <laughs> เอา <laughs> เหงาเว้ย เอาเล่นเลยเล่นเลย <laughs> สดชื่นเลยมึง โอ้โหแดด ดูแล้วหนึ่งแต้ม ขึ้นข้างหน้าเรือเลยครับ โอเค ใช้โดนแล้วหนึ่งตัว มีไซส์เปล่า ตึงๆ แต้มแรกครับ สูบฝูง ยามเย็น ก็มีไซส์ครับตัวนี้ จะประมาณ หกขีดเจ็ดขีดนะครับ หนึ่งแต้ม เอา หลุด ตกปุ๊บไปกัดเลย โอ้โห ทันไหม ทันไหม โอ้อะไรวะ โอ้ย หางหน่อยหางหน่อยปึ๊กหน่อย อือหือไม่ถึง เฮ้ย ลากพะวงมา โอ้ยโหดแล้ว เอาข้างหลังอีก ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ พาวงเลยนะตะกี้เนี่ย บ่เอาเลยเดีย แปลกว่ะ <laughs> ต้องต้องโดนแล้วเนาะ เอา เกาะอะไรอีก ตัวเล็กตัวเล็ก อุ้ย แต้มครับ เจ็บ โอ้ โอ้ย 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 ไม่โต เฮ้ยอะไรวะ ที่สามครับอ้วน อ้วนดี